กรณีนี้สักหน่อย พี่สุประชัย Bangkok Genomics Innovation หรือว่าหุ้น
ครับ อืม
BKGI
ครับ
ก็เป็นหุ้นน้องใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาทำการซื้อขายได้ไม่นานนี้นะครับ
ครับ
ในแง่ของราคาคือวันแรกก็ดีอยู่นะ
อาใช่ครับ
แต่หลังจากนั้นก็โรยตัวลงมานะฮะแต่ก็มีการกระตุกขึ้นนะครับในช่วง
ฮะ
2-3 วันทำการที่ผ่านมา
ครับ
ในเชิงปัจจัยพื้นฐานเป็นยังไง แนวโน้มการเติบโตของผลประกอบการ
ครับ ก็แนวโน้มผลประกอบการนะครับก็เปิดเผยโดยทางดร.สวรักษ์ด่านสกุลนะครับ CEO ของทาง BKGI ก็บอกว่าทิศทางของไตรมาสแรกเนี่ยจะออกมาดีเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับก็เนื่องจากว่าธุรกิจหลักยังคงดำเนินการไปตามแผนที่วางไว้นะครับโดยบริษัท จะมีการประชุมคณะกรรมการนะครับเพื่ออนุมัติงบไตรมาสแรกนะครับในช่วงของประมาณสักกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะครับอันนี้ในไตรมาสแรกถือว่าน่าจะเป็นไปตามคาดแล้วก็ดีกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนสำหรับแนวโน้มของไตรมาส2นะครับก็คาดว่าจะดีอย่างต่อเนื่องนะครับจากไตรมาส1นะครับเนื่องจากว่ารายได้จากการดำเนินงานเนี่ยยังมีการขยายตัวในทุกธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจคัดกรองความผิดปกติของพันธุกรรมด้านอนามัยเจริญพันธุ์นะครับหรือว่า2การตรวจวิเคราะห์กลุ่มโรคติดต่อโรคติดเชื้อและก็3การตรวจคัดกรองอื่นๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของการบริการการจัดการจำหน่ายอะไรต่างๆสินค้าต่างๆเพิ่มเติมเอาง่ายคือ 3-4 ขาตัวนี้ถือว่าเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ฮะปัจจุบันนะครับทาง BKGI ก็อยู่ระหว่างการเจรจาร่วมกับโรงพยาบาลภาครัฐและภาคเอกชนนะครับหลายรายนะครับเพื่อขยายการบริการที่เกี่ยวข้องภายใต้การบริการเดิมนะครับหรืออาจจะมีการพัฒนาการให้บริการการแพทย์ใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับก็คาดว่าจะ ทยอยประกาศการลงนามสัญญาหรือความร่วมมือเนี่ยออกมาในช่วงของไตรมาส 2 นี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ
สำหรับภาพรวมของทั้งปี 2567 นะครับ ทางบริษัทก็ตั้งเป้าว่ารายได้นั้นจะมีการขยายตัวขึ้น 30-40% เมื่อเทียบกับงวดปี
ครับ
2566 ที่มีรายได้รวมนะครับอยู่ที่ 247 ล้านบาทนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสอดคล้องกับแนวโน้มธุรกิจนะครับที่ก็มีการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยในแง่มุมของการวิเคราะห์นะครับ ทางบริษัทหลักทรัพย์ Trinity ก็ประเมินแนวโน้มการเติบโตของกำไรสุทธิในช่วงระหว่างปี 2567 ไปถึงปี 2568 จะเติบโตในอัตราเฉลี่ยนะครับหรือว่า CAGR ที่ 48% ต่อปี โดยประเมินกำไรปีนี้นะฮะอยู่ที่ 53 ล้านบาท แล้วก็ปีหน้าจะอยู่ที่ 77 ล้านบาท CAGR 48% ต่อปี
โอ้โห
ตรงนี้
โอ้โห
<laughs> น่าสนใจนะ
อา
คือเราดูปัจจุบันนี้หุ้น BKGI ก็ซื้อขายอยู่ที่
ครับ
PE 56 เท่ากว่า
อืม
PBV ประมาณสักเกือบ4 เท่า
ครับ
นะฮะ ในแง่ของ PBV ผมว่าก็เอานะ มันก็สอดคล้องเพราะว่าธุรกิจเขาเนี่ยมันก็ มีในเรื่องของ innovation เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ตัว PE 56 เท่าก็ดูสูงนะแต่ถ้าทำ
อืม
CAGR ปีนี้กับปีหน้า
ครับ
นะฮะได้ 48% ต่อปีเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้ตัว PE to growth เนี่ยเหลือประมาณสัก
ครับ
1 เท่ากว่าๆก็ยังมีความเป็น
อา <laughs> ครับ
High Beta แต่ก็เป็น
อือฮึ
High Beta
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ
อาใช่
แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บของผู้คนใช่ไหม
อาใช่
มันก็ถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์นะ
อืมๆใช่นะปัจจัยพื้นฐานเลยแล้วก็เรียกปัจจัย4แล้วกัน
อืม
ของมนุษย์แล้วที่สำคัญคืออย่างที่ทาง CEO บอกว่าเขากำลังคุยกับทางโรงพยาบาลภาครัฐและก็เอกชนอยู่หลายเจ้าด้วยกันนะ
ครับ
ในเรื่องของการให้บริการต่างๆนี่อย่าลืมนะครับว่าเขาเป็นการตรวจนะครับจากนั้นเนี่ยทางการแพทย์ของโรงพยาบาลต่างๆก็จะใช้ผลตรวจตัวนี้ไปประเมินเพื่อรักษา
อืม
อาการอะไรต่างๆต่อเนื่องนั่นเองนะครับ